พระอาจารย์ครับ คนตายแล้วควรฝังหรือเผาครับ
จริงๆพอตายวิญญาณของเขาก็ไปสู่ภพภูมิใหม่ตามกำลังบุญกำลังบาปที่เคยทำไว้แล้วเขาไม่ได้อยู่เฝ้าร่างจะเผาหรือจะฝังก็ได้เพียงแต่ว่าการเผาจะมีข้อดีคือว่าพอเผาเสร็จเรียบร้อยก็ทำให้ถูกสุขลักษณะมีเชื้อโรคมีอะไรต่างๆนานาพอเผาเสร็จก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคติดต่ออะไรอีกแล้วส่วนการฝังจะกินที่พอมากๆเข้าที่จะฝังก็ไม่ค่อยจะมีเริ่มมีปัญหาในหลายๆที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าในสภาวะสังคมปัจจุบันเผาน่ะดีแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเผาจะฝังเผาไปแล้วเดี๋ยวตัวเขาจะไหม้เกิดมาชาติหน้าไม่มีตัวมันไม่เกี่ยวอย่างนั้นเลยเพราะว่าร่างกายก็คืนสู่ภาวะธรรมชาติธาตุดินไปตามธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็กลับสู่สภาวะธรรมชาติที่เป็นตัวของเราก็คือไปเกิดใหม่ตามแรงบุญแรงบาปเจริญพร